ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ DIY by ครูชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาทำการประกอบชุดซีลเพลากลางขับเคลื่อน4 ล้อของ L4708 นะครับ ก็วันนี้ก็ได้อะไรมาแล้วครับไม่แพงอย่างที่คิดครับ สำหรับตัวแกนกลางเนี่ยก็ตัวละ400 บาทครับ ตัว ข้อต่อ แกนกลาง อันนี้ตัวละ130 บาทครับสองตัวก็260 บาทไอ้นี่เป็นสลักครับสลัก เนี้ย สลักตัวนี้ครับ สลักตัวนี้ตัวละ8 บาทครับสองตัว ก็16 บาท เงินรวมทั้งสิ้นอยู่ที่676 บาทครับมา เดี๋ยวมาเรามาเริ่มประกอบกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ชโลมจาระบีเลยครับ เป็นจาระบีก็เป็นสารหล่อลื่นครับ ที่สามารถ ลดการเสียดสีระหว่างเหล็กกับเหล็กครับชโลมจาระบีไปก่อนครับเพื่อที่จะให้ สวมได้ง่ายแล้วก็ ป้องกันการสึกหรอครับ ครับก่อนจะประกอบก็ ทำความสะอาดก่อนครับ จับดูว่ามีเศษอะไรที่มุดเข้าไปอยู่ข้างในนี้หรือเปล่าทำความสะอาด เช็ดทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยครับทั้ง เดือยหน้าและเดือยหลังครับ เมื่อสะอาดแล้วก็ลงมือประกอบได้เลยครับ เอาจาระบี ป้ายๆอัดเข้าไปด้วยนะครับเพื่อเป็นสารหล่อลื่น กันการเสียดสี จากนั้นก็นำสลักตัวเนี้ย ตอกเข้าไปก่อนหนึ่งอันครับ เป็นชิ้นข้างหน้าครับใส่ชิ้นข้างหน้าก่อนครับ ครับการใส่ชุดนี้มันจะใส่ยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นแกนใหม่ เราต้องหา มุมหาล็อกให้มันได้ ใส่ยากนิดหนึ่ง ของใหม่ครับยังไงก็ยากครับ พอแล้ว ครับ การประกอบตัวนี้ต้องประกอบใส่ทั้งยวงเลยนะครับ ใส่ทั้งข้อต่อบูทแกน แล้วก็ ข้อต่อ ตัวหน้าเนี่ย ทั้งชุดนี่ใส่มาพร้อมกันทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็ ยัดไปทั้งชุดเลยแล้วก็ใช้ ใช้ค้อนช่วยประคองตอกประคองตอนประคองตอกนี่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวมันอาจจะงัดทำให้ ไอ้ฝาครอบตัวนี้แตกได้นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงครับ ครับสำหรับขั้นตอนประกอบนี้ก็ เข้ายากพอสมควรครับ เข้ายากพอสมควรสำคัญสุดคือ นี่เลย เราต้องขยับ สลักตัวเนี้ยให้มันอยู่ ตรงหน้าแกนเนี้ยครับเพื่อที่จะตอกสลักอัดไป ก็ พอสมควรนะยากพอสมควรครับ ครับเดี๋ยว ทำต่อดีกว่า ครับเมื่อใส่สลักเสร็จแล้วก็ใช้จาระบีชโลมนิดหนึ่งครับชโลม ให้มันหล่อลื่นครับเพราะว่าจุดนี้ ไม่สามารถ อัดจาระบีได้เพราะไม่มีหัวอัดครับจุดนี้ไม่มีหัวอัด เราต้องใส่ จาระบีอัด ให้มันแล้วเสร็จทีเดียวเลยครับ ใส่เยอะๆครับเยอะๆ หล่อลื่นครับทีเดียวจบ ไม่มีจุดอัดจาระบีก็ต้องทำแบบนี้นะครับ ใส่สตาร์ทต่อเลย ครับนี่ก็ประกอบเลยครับ ตอกปลอก ตอกปลอกแกนเพลากลางตอกเพื่อ ประกอบเข้าคืนครับเพื่อที่ให้ ดูด้วยว่ามันสนิทหรือไม่สนิทครับต้องตอกเข้าคืน ถ้ามันสนิทมันจะ <coughs> ข้างหลัง ถ้ามันสนิทมันจะสามารถใส่ตัวล็อก ตัวนี้ได้ครับระยะ เนี่ยระยะได้ก็คือใส่ตรงนี้มันสนิทแล้วครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวล็อก ปลอกแกนเพลากลางครับ สิ่งสำคัญสุดครับ อย่าลืมครับนี่เลยครับอย่าลืมครับ ซีลกันฝุ่นกันโคลนกันน้ำครับใส่ไว้ที่เดิมด้วยนะครับถ้าไม่ใส่เนี่ย ฝุ่นก็จะเข้าไป ทำให้ พวกแกนเพลาเนี่ย เกิดความเสียหายอีกครับจาระบีมันจะแข็ง ก็อย่าลืมนะครับสำคัญมากครับครับขั้นตอนสุดท้ายก็ประกอบน็อตเข้าที่ครับ ประกอบน็อตเข้าที่ให้เรียบร้อยครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาด ให้ ให้ช่วงล่างเนี่ยให้มันสะอาดครับเช็ดให้มันสะอาดเพราะว่าถ้ามีคราบจาระบีอยู่ฝุ่นมันจะมาเกาะครับ พอฝุ่นมันมาเกาะปุ๊บมันก็ มีลุ้นเข้าไป ตันข้างในนี้ได้เราต้องเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับขั้นตอนสุดท้ายครับสำหรับภารกิจในการ ซ่อมรถแทรกเตอร์คูโบต้า L4708 วันนี้ สามารถแก้ไขปัญหาของ ขับเคลื่อนล้อหน้าได้ครับเพราะว่า เราจำลอง test กันดูว่ามันสามารถ ใช้งานได้หรือเปล่าครับวิธีการ test ง่ายๆครับ ก็ นี่ครับ อันนี้คือปลดขับเคลื่อน4 ล้อครับเวลาหมุนล้อ อย่างนี้เนาะ เวลาหมุนล้อแล้วล้อ อีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่หมุนตามครับอีกจะไม่หมุนตาม ครับ เพราะว่าเฟืองมันไม่จับกันครับ และเวลาเข้า โฟวินครับ นี่ สังเกตได้ว่า ล้อมันหมุน สวนทางกันครับเนี่ยคือ เนี่ยนะ อันนี้คือ โฟวินทำงานครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ ภารกิจสำเร็จครับได้ รถไถที่มีแรงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เพื่อใช้งานในทางด้านการเกษตรและ ไม่ต้องจ้างช่างครับทำเองครับซ่อมเอง เรียนรู้ด้วยตนเองครับเป็นอะไรที่ จดจำครับ ครับสำหรับ DIY by ครูชาติก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ